เร็วหน่อยแพลว
โอ้ยจะรีบไปไหนเนี่ยอีฟ
อยากจะรีบไปเห็น Uxmal เพราะว่าในบล็อกของโลกสีน้ำเงินเนี่ยนะเขาบอกว่า Uxmal เนี่ยเป็นโบราณสถานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของชาวมายาเลย
อือฮึ
และใครที่อยากจะสัมผัสกับอารยธรรมของชาวมายาเนี่ยก็ต้องมาที่นี่ทั้งนั้นแหละ
โอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมไป
ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือ Pyramid of the Magicians นะคะหรือว่าพีระมิดของพ่อมดนั่นเองค่ะที่เรียกกันแบบนี้นะคะก็เพราะว่าตามตำนานเนี่ยเชื่อกันว่าพ่อมดคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นพ่อมดแคระซะด้วย
อืม
ได้เนรมิตพีระมิดองค์นี้นะคะขึ้นภายในชั่วข้ามคืนเท่านั้นค่ะและด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจนี้เองนะคะทำให้พื้นที่นี้ทั้งหมดได้รับการเรียกว่า Uxmal ค่ะ
และเพราะด้วยพีระมิดนี้นะคะถูกสร้างขึ้นที่ศตวรรษที่ 6 นะคะ โดยการที่สร้างให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ครอบอันเดิมถึง 2 ชั้นนะคะ จึงทำให้พีระมิดนี้ค่ะ มีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันค่ะ จึงทำให้นักโบราณคดีนะคะ เรียกพีระมิดนี้ว่า Uxmal ค่ะ หรือแปลว่าสร้าง 3 ครั้ง
ค่ะซึ่งถ้าสังเกตให้ดีนะคะก็จะเห็นว่าพีระมิดที่นี่นะคะฐานเป็นรูปทรงไข่นะคะทำให้พีระมิดนี้นะคะแตกต่างจากพีระมิดที่อื่นนะคะแถมบันไดที่เห็นอยู่นั้นนะคะก็มีความชันถึง60องศานะคะทำให้ยากมากๆเลยกับการที่จะเดินขึ้นไปนะคะและถ้ามองดูดีๆนิดนึงนะคะก็จะเห็นว่าโดยรอบเนี่ยได้รับการตกแต่งด้วยหน้ากากนะคะซึ่งเป็นหน้ากากของเทพเจ้าแห่งสายฝนของชาวมายานะคะที่ชื่อว่าชักนะคะ ซึ่งหน้ากากนี้นะคะจะเห็นอยู่บริเวณหน้าบันของประตูนะคะแล้วก็ด้านข้างของบันไดนะคะแล้วก็รอบๆพีระมิดค่ะ
สำหรับโครงสร้างของพีระมิดนี้นะคะ ถูกสร้างด้วยหินปูนนะคะ ฉาบด้วยปูนขาวค่ะ แล้วก็ทาด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเหลืองฟ้าแล้วก็ดำค่ะ แต่ด้วยกาลเวลาค่ะจึงทำให้สีจางลงนะคะ เหลือแต่นี่เลยค่ะโครงสร้างหินปูนที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ค่ะ
ซึ่งพีระมิดองค์นี้นะคะก็เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตนะคะของเทพเจ้าแห่งสายฝนค่ะเพราะฉะนั้นกษัตริย์ชาวมายาสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็จะมาที่นี่เพื่อทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อติดต่อกับเทพเจ้าของเขาค่ะ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะก็คือ Governor's Palace ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้น masterpiece ของสถาปัตยกรรมแบบพุกเลยก็ว่าได้ค่ะ
วังแห่งเจ้าเมืองนะคะถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 900 ค่ะ เป็นที่ประทับของกษัตริย์นะคะ ที่นี่ประกอบไปด้วยอาคาร 3 หลังที่เชื่อมต่อกันค่ะ ตกแต่งไปด้วยรูปภาพของเทพเจ้าชักนะคะ ที่มีชื่อเดียวกับตัวกษัตริย์ผู้ครองเมืองเลยนะคะ ที่นี่ดูสวยงามแล้วก็แปลกตามากค่ะ
ที่สำคัญนะคะ แพลรู้หรือเปล่าว่าพระราชวังแห่งนี้มีความเชื่อมโยงเป็นพิเศษกับดาวศุกร์ด้วยนะ
ยังไงอะอีฟ
ก็เพราะว่าในบล็อกของโลกสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ บอกว่าถ้าเกิดเรายืนตรงตำแหน่งประตูกลางของพระราชวังแห่งนี้เราก็จะสามารถมองดาวศุกร์บนท้องฟ้าเนี่ยได้อย่างตรงเป้งเลยทีเดียว
อ่าฮะ มันเป็นเรื่องบังเอิญแน่นอน
โอ้ยไม่บังเอิญหรอก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูใกล้ๆของหน้ากากเทพเจ้าชักเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของดาวศุกร์เนี่ยสลักอยู่ตรงเปลือกตาล่างของท่านด้วยแสดงว่าเขาตั้งใจรู้ว่า
อ๋อโอเคเข้าใจละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามัวแต่มาชื่นชมอยู่ที่เดียว เพราะว่าที่นี่นะคะยังมีไฮไลท์อื่นๆให้ได้ดูอีกจะเป็นที่ไหนนั้น เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ
ไปดูกันค่ะ
ไป บริเวณที่เห็นอยู่นี้นะคะ เรียกว่า Nunnery Quadrangle ค่ะ หรือที่เรียกกันว่าจัตุรัสแม่ชีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นชื่อที่ถูกตั้งโดยชาวสเปน เพราะอะไรนั้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไหวไหม เอาละค่ะถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเห็นห้องเล็กๆที่อยู่ตรงนี้ไหมคะด้วยความที่มันไม่ใหญ่ไปกว่าห้องพักของแม่ชีคอนแวนต์นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรสำคัญภายในตัวอาคารนะคะห้องแบบนี้มีทั้งหมด 74 ห้องด้วยกันนะคะที่นี่ก็เลยมีชื่อเรียกว่าจัตุรัสแม่ชีค่ะ
ค่ะซึ่งนักโบราณคดีหลายคนนะคะ ก็เชื่อว่าห้องเหล่านี้นะคะ เคยเป็นที่พักของเหล่าบรรดาราชวงศ์นายทหารและก็นักปกครองต่างๆนะคะ ที่เดินทางมาที่เมืองนี้เพื่อศึกษาเรื่องการเมืองการปกครองค่ะ
ไปเราไปดูห้องกันไป
ที่จัตุรัสแม่ชียังมีการตกแต่งตัวอาคารด้วยรูปสลักหินของเทพเจ้าแห่งฝน หรือที่เรียกว่า Rain God Chaac ซึ่งเป็นเทพเจ้าของชาวมายาที่สวยงามมากค่ะ
ที่นี่นะคะก็คือ House of the Turtles นะคะ ซึ่งเคยเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่เคยบูชาเทพเจ้าแห่งน้ำค่ะ
ดูจากตัวอาคารนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็ถูกตกแต่งไปด้วยหินที่แกะสลักเป็นรูปเต่ารอบตัวอาคารเลยค่ะ น่ารักมากเลย เหนื่อยยัง
เด็กๆอย่างเราจะไม่เหนื่อยได้ไงโอ้ย
ถูกไหมเพราะที่จะพาไปต่อไปนี้นะคะ ก็คือเรียกว่า Kabah อยู่ใกล้ๆ Uxmal เดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงเอง โดยใช้รถนี่แหละไป
เดินก็ได้ไหวไปดิไปเลยเดินเลยเนี่ยเดินเลย
หรอคะ ฉันไม่ไหวไงคะ
Kabah คือโบราณสถานของชาวมายา ซึ่งตั้งอยู่ห่างจาก Uxmal ไปไม่ไกลนัก เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับเส้นทางการศึกษาสถาปัตยกรรมแบบ Pucc ที่น่าสนใจ
คำว่า Kabah นะคะหมายถึง strong hand ค่ะ มือที่แข็งแรงนะคะ เป็นเครื่องที่บ่งบอกถึงความสามารถของกษัตริย์ในการครองเมืองในยุคนั้นเลย
อืม
ส่วนใหญ่นะชาว Kabah เนี่ยนะคะเขาก็จะปลูกข้าวโพดเป็นหลักค่ะ เขาก็เลยพร้อมใจกันนะคะ
อืม
สร้างวังหน้ากากค่ะที่เรียกว่าโคชปูปนะคะ เพื่อที่ถวายให้กับ เจ้าแห่งสายฝน เทพเจ้าแห่งสายฝน
อ๋อ
หรือที่เรียกว่า
อ่าฮะ
Rain God Chaac นั่นเอง
อืม
เพื่อที่จะปกป้องผลผลิตทางการเกษตรไม่ให้ถูกทำลาย
อืมถ้างั้นก็เรียกง่ายๆว่าจริงๆแล้วที่นี่ก็จะคล้ายๆกับ Governor's Palace ที่เราไปดูที่ Uxmal เมื่อกี้นี้ใช่ไหม
อ่ะ ถูก
อืม
จะคิดยังไงก็ได้ เหมือนกันเลย ไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงกันแน่ไป
โอเค
เป็นยังไงอีฟ
โอ้โห
สวยไหม
สวยดิ
อือฮึ
นี่นะเมื่อกี้ตอนที่เราไป Governor's Palace ที่ Uxmal เนี่ยนะอิมก็ว่ามีหน้ากากของเทพเจ้าชักนี่เยอะมากๆแล้วนะแต่ถ้าเทียบกับที่เนี่ยแหละเด็กๆไปเลยเพราะที่นี่เยอะมาก
อ่ะ เยอะไม่เยอะ คิดดูนะ ที่นี่วังหน้ากากมีความยาวทั้งหมด 151 ฟุต
อ่าฮะ
ตกแต่งไปด้วยหน้ากากทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 250 ชิ้น และบางส่วนถูกทำลายไปแล้ว
โอ้
ซึ่งยังไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้ากากเนี่ยที่ตกแต่งอยู่รอบวังหน้ากากเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นกันแน่
โอ้ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นับไหม
นับไงไปนำ
นับดิฉันไปถ่ายรูป
นำ นำดินับ
เราไปถ่ายรูปแล้ว
นับเพอ
อันนึงมีสี่มึงนับไปดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ The Building of Warrior นะคะ หรือว่าวิหารนักรบค่ะ สาเหตุที่ชื่อวิหารนักรบนะคะ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าหินที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ ถูกแกะสลักเป็นรูปนักรบค่ะ และเพราะด้วยอาคารนี้นะคะหันหลังให้กับวังแห่งหน้ากากที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ เลยทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วอาคารสองหลังนี้เนี่ยนะคะ ถูกสร้างมาให้เกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ